ค่ะสวัสดีค่ะทิพย์นะคะจากร้าน M Japan 2021 ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะพามาชมนะคะคูโบต้านะคะรุ่น GL 241 ค่ะ คันนี้นะคะก็เป็น pre-order จากญี่ปุ่นนะคะรถจะถึงไทยช่วงประมาณเดือนมีนาคมนะคะ หากจองก่อนพฤษภากุมภานะคะ ก็จะได้รับเดือนมีนานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวนะมารีวิวให้ดูคร่าวๆกันเลยนะคะ ลูกค้าว่าเป็นยังไงสเปคเป็นยังไง ตัวนี้จะเป็นขับ4 4 wheel นะคะ ตัวสีเดิมค่ะ สีเดิมขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ตัวนี้ GL 241ตรงรุ่นตรงเพจนะคะ ก็ชั่วโมงการใช้งาน 906 ชั่วโมงนะคะ นี่ เพราะว่าแสดงดินซื้อได้เลยตัวนี้พวงมาลัย power นะคะ เกียร์ shuttle เดินหน้าถอยหลังใต้พวงมาลัยค่ะ เป็นสีเกียร์เดินหน้าสีเกียร์ถอยหลังนะคะ low high low high จะอยู่ตรงด้านนี้ ปรับวางโรตารี่นะคะ ตรงนี้ได้เลย ก็ตัวนี้เป็นเลี้ยวเร็วค่ะ เลี้ยววงแคบมาได้ ตัวห้องโดยสารนะคะ ก็สวยๆค่ะ มี belt มาให้ด้วย โลนะคะ เป็นเหล็กหนาอย่างดีค่ะ มีมาพร้อมกับโรตารี่นะคะ โรตารี่ขนาด 1.5 เมตรค่ะ หรือว่าถ้าลูกค้าไม่อยากเอาโรตารี่นะคะ ก็แจ้งทางร้านได้นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากได้โรตารี่รุ่นนี้นะคะ ที่ร้านก็มีแยกจำหน่ายนะคะ เป็นโรตารี่พร้อมยอยปั่นนะคะ ตัวนี้ นี่ใบโรตารี่ญี่ปุ่นเขาจะเป็นเหล็กหนานะคะ ตัวนี้เป็นไฮดรอลิกสามารถสวิงได้นะคะ ไฮดรอลิกหลังปรับสวิงได้ โอเค เดี๋ยวมาขับให้ชมกัน โอเค ช่วงนี้ก็เพิ่งออกตู้ไปนะคะ ปิดไป3ตู้ค่ะ ก็จะลงเรียงนิดนึงนะคะ สินค้าก็อาจจะไม่ได้เต็มมาก เพราะว่าเราจะกลับไทยกันนะคะ ช่วงสิ้นปี นี่พวงมาลัย power นะคะ เลี้ยววงแคบ สบายหายห่วงนะคะ ちょっと待ってจิโตะจิ ตัวกระทานะคะล้อยังเป็นสีเดิมค่ะล้อหน้าสภาพพอใช้รอบหลังล้อหลังสวยนะคะ พอใช้นี่ไม่ได้แตกลายงาเยอะนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยพอเดี๋ยวชอบพอใช้ก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยก็ยังไม่แตกนะคะ แต่ว่าล้อหลังอะสวย ตัวนี้เป็นปรับสวิงนะคะปรับสวิงแขนไฮดรอลิกนะคะ เวลาไปไล่ไปสวนคนเดียวอยากจะใส่ผานไถหรือว่าตัดใส่ไปแปลงหาใส่หางตัดหญ้านะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้เลย PTO นะคะ ปั่นได้ปกตินะ ตัวนี้ปั่นได้ โอเค อันนี้เป็นโกดังที่ญี่ปุ่นนะคะเผื่อใครไปหาที่ร้านแล้วบอกว่าเอ้าทำไมวิวไม่เหมือนกันนะคะอันนี้เรารีวิวจากญี่ปุ่นนะคะเป็นเปิดจองคือลูกค้าจองจากญี่ปุ่นโดยตรงนะคะลูกค้าโอเคแล้วเราถึงจะนำเข้าไปที่ไทยนะคะหน้าร้านที่ไทยจะอยู่ที่บ้านดงกลางตำบลผาสุกอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะจะอยู่ตรงถนนเส้นวังสามหมอวาริชภูมินะคะร้านอยู่ติดถนนใหญ่ค่ะจะเป็นร้านเดียวกันกับร้านโชตะคุงนะคะเป็นโกดังสินค้าญี่ปุ่นมือสองค่ะอยู่ในพื้นที่เดียวกันสามารถจอดรถหน้าร้านได้เลยนะคะ นี่ ได้ทีวิ่งเอาใหญ่นะคะตอนนี้ ขึ้นหน้าขึ้นตา ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะราคานะคะทิปแจ้งไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะก็ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะที่ Line ID 0807750148 นะคะหรือว่ากลัวมิจฉาชีพนะคะสามารถไปจองที่หน้าร้านได้นะคะเบอร์โทรศัพท์ 0984687959 ค่ะจะเป็นเบอร์เจ๊นงนะคะที่ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะก็ไปดูรถเลือกสินค้าหน้าร้านได้นะคะ ก็จำหน่ายทุกอย่างค่ะอุปกรณ์การเกษตรญี่ปุ่นมือสองนะคะรถไถเครื่องตัดหญ้าค่ะรถแมคโครรถขุดรถเกี่ยวนะคะก็มีมานะคะก็เป็นตัดหญ้าเดินตามนะคะพรวนดินสาดดินดีเซลเบนซินก็มีไปหมดนะคะหรือว่าจะเป็นปั๊มน้ำปั๊มพ่นยานะคะเลื่อยยนต์ก็ถังพ่นยาก็ใบคาดนะคะอะไรอีกแบบต่างๆนานานะคะส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นขายส่งนะคะเป็นราคาส่งพ่อค้า เดี๋ยว พามาชมนะคะว่าเครื่องเป็นยังไงบ้างขับดีๆแบบนี้ นี่เครื่องนิ่งมากนะคะเครื่องนิ่งมากรถ900 ชั่วโมงเองนะคะ นี่ให้ดูกันจ่าๆไปเลยนะคะก็เป็นแบบนี้ค่ะ น้ำมันเครื่องนะคะยังนี่แต่ยังไงน้ำราคานี้นะคะทิปรวมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องค่ะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องให้นะคะน้ำมัน ไฮดรอลิกค่ะน้ำมันเฟืองเกียร์อะไรให้ใส่ให้นะคะ รวมถึงแบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะคะ ก็จะเป็นในราคานี้ที่ใต้วิดีโอนะคะสำหรับวันนี้นะคะทิปลาไปก่อนนะคะยังไงฝากติดตามนะคะร้านในทุกช่องทางค่ะ M Japan 2021 นะคะไม่ว่าจะเป็นเพจ ทางแฟนเพจเองนะคะหรือว่า ในช่องแดงค่ะช่องดำก็มีนะคะใน TikTok นะคะ M Japan 2021 ค่ะทิปเล่นเองทุกแพลตฟอร์มนะคะสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ในทุกช่องทางเลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ